สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับบรรยากาศไลฟ์สดพี่อ้อยนะคะ ยามบ่าย เกือบมาไม่ทันเลิกลูกค้าค่ะ <laughs> เกิดอุบิเหตุนิดหน่อย น้าหลองน้าหลองเอากล้องถ่ายภาพนิ่งให้อ้อยเด้ง กล้องนะกล้องน้าหลองอ่ะ ถ่ายถ่ายพวกภาพนิ่งน่ะ เพราะอ้อยไลฟ์สดอยู่ ค่ะ สวัสดีค่ะทักทายทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมา <laughs> เจ๊อ้อยคนสวย โอ้ยขอบคุณค่ะ รถสวยกว่าค่ะ รถสวยกว่าหนู นี่ค่ะ ญาติพี่น้องเต็มเลยค่ะ เป็นตาอบอุ่นค่ะ พบกับบรรยากาศไลฟ์สดพี่อ้อยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมาค่ะ สงวนพงษ์แทรกเตอร์โคราชและพี่อ้อยนะคะ เย้ค่ะ ได้เลิกแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วค่ะรวยๆค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เย้ ค่ะ เข้ามาชมไลฟ์สดพี่อ้อยนะคะ วันนี้ค่ะ มาถึงลูกค้ายามบ่ายเลยค่ะ ให้พาดูรอบรถนะคะ พอดีมาคนละคันกับรถขนส่งค่ะวันนี้ค่ะ แล้วก็พี่อ้อยเกิดอุบิเหตุนิดหน่อยค่ะ เลยมาถึงบ้านลูกค้าช้านิดนึง แต่รถน่ะมาถึงบ้านลูกค้าแล้วตั้งแต่ เอ่อช่วงเช้าค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้า ค่ะ เอ นี่เลยค่ะ ญาติผู้ใหญ่ค่ะ ท่านนายกอบต <laughs> ผูกขวัญรถใหม่ให้แล้วนะคะ วันนี้พี่อ้อยอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโพนเดือนะคะ บ้านโพนเดือ เอ่อตำบลทุ่งหลวงค่ะ อำเภอโนนสุวรรณค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาส่งมอบรถให้กับคุณพ่อศรีสิงห์นันท์ค่ะ นี่เลยนะคะ คุณพ่อศรี นี่เลย ให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ คุณพ่อ ความฝันเป็นจริงแล้วนะคะ สมหวังแล้วค่ะคุณพ่อ นี่นี่เลยค่ะ ตอนรับรถใหม่เข้าบ้าน รับขวัญรถใหม่เข้าบ้านค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยแน่นอนค่ะ ได้รถไถมาเอ่อ ช่วยในงานการเกษตรแล้วนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาอยู่ในเขตจังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดพี่อ้อยนะคะ วันนี้ค่ะ พี่อ้อยมาส่งมอบรถ นิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะคะ สี่สิบเก้า แรงม้าค่ะ วันนี้ก็เลิกงามยามดีบ่ายโมง เอ่อบ่ายโมงเก้านาทีค่ะ สิบสามจุดศูนย์เก้า ค่ะ สามจุดศูนย์เก้า เดี๋ยวก็จะเห็นบรรยากาศสดๆนะคะ ญาติพี่น้องมาเต็มบ้านเลย สวัสดีค่ะคุณพ่อ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นญาติพี่น้อง มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อศรีสิงห์นันท์นะคะ แล้วก็น้องยุ้ยค่ะ ก็คุณพ่อศรีกับน้องยุ้ยไปหาพี่อ้อยที่โชว์รูมค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ก็ตอนแรกก็โทรก่อนคุณพ่อศรีโทรหาพี่อ้อยก่อนค่ะ เห็นพี่อ้อยใน ไลฟ์สดใน YouTube ค่ะ ในไลฟ์สดใน YouTube ก็ได้ทักทายเข้าไปนะคะ แล้วเข้าไปชม รถที่โชว์รูมขออนุญาตนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นมุมกว้างๆนะคะ ญาติพี่น้องมาเต็มเลยค่ะ โอ้ค่ะ จริงๆพี่อ้อยตั้งใจว่าจะมาถึงตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ทีนี้เอ่อเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ พี่อ้อยขับรถมาเองวันนี้ค่ะ ก็เลยมาถึงบ้านลูกค้าช้า ก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศตอนเอารถลงตอน แนะนำการใช้งานรถค่ะ วันนี้ก็ ทางทีมงาน ของสงวนพงษ์แทรกเตอร์ก็ได้แนะนำการใช้งานรถการดูแลบำรุงรักษารถไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพิธีอันเป็นมงคลค่ะ ได้เลิกค่ะ ก็เลยได้มาเห็นบรรยากาศตอน เอ่อรับขวัญแม่ย่านางรถใหม่พอดีค่ะ เลยนะคะจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งอีกเดี๋ยวก่อนค่ะ <laughs> ทำพิธีก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวได้ยกป้าย ใจเย็นๆค่ะ ทำเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ รับขวัญแม่ยานางขึ้นรถแล้วเด้อนี่ค่ะแม่ยานางขึ้นรถแล้วนี่คุณพ่อสีขึ้นรถแล้วเย่ค่ะ คุณพ่อสีขึ้นรถแล้ว ค่ะคุณพ่อสีกับน้องยุ้ยค่ะ <laughs> ความฝันเป็นจริงแล้ว <laughs> ความฝันเป็นจริงแล้วค่ะ
สองมือเลย
<laughs>
สองมือสองมือ มาสองมือ
เย้เลยรวยเลยรวยค่ะเลยรวย <laughs> นี่โอ้ดีใจไหมคะได้เป็นเจ้าของรถแล้ว
ดีใจครับบอกแม่เพียง
<laughs> ซื้อรถซื้อรถหนึ่งคันแถมนี่หนึ่งก้อน
หนักใจแต่อีกห้าปีเนี่ยอีก อีกห้าปีจะหมุนยังไงเนี่ย
<laughs> ซื้อรถนิวฮอลแลนด์นอกจากได้อุปกรณ์แล้วยังได้หนี้อีกหนึ่งก้อน <laughs> อันนี้หยอกลูกค้านะคะ
อีกอีกห้าปีเนี่ยจะหมุนยังไง
<laughs> เดี๋ยวไปปิดหมดก่อนก็ได้ลดดอกเบี้ยค่ะคุณพ่อค่ะ ก็นี่เลยนะคะนิวฮอลแลนด์ TT สามจุดห้าศูนย์ ค่ะได้มาส่งมอบให้กับคุณพ่อศรีสิงห์นันแล้วค่ะที่บ้านโพนเดือนะคะ ที่บ้านโพนเดือค่ะตำบลทุ่งหลวงอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อยู่รอรับเลิกจน <laughs> เบียร์หมดไปกี่ลังแล้วนี่พ่อ <laughs> ตั้งแต่เช้านี่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อวาน
ใช้กุญแจใหญ่อะ
แล้วไอ้ นั่นเพิ่นสิสัมภาษณ์ของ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 เพิ่นมันหล่อหนามันตั้มเหรอ
ไหนคะ อ๋อรุ่นไหนค่ะ
ของท่านรองนี่
อ๋อท่านลองใช้รุ่นไหนค่ะคุณพ่อ
เออ
อ๋อค่ะ
จะเอาไปเทิร์นน่ะ
รถน้อยใช่ไหม
เออ
ได้ค่ะได้
ท่านรองนายกเทศบาล
เออ
อ๋อของคูโบต้าเหรอคะ อ๋อค่ะ
แต่ว่าล้อหน้ามันต่ำ
มันน้อยใช่ไหมค่ะ
มันมันเตี้ยนะคือขึ้นคันนามันขึ้นไม่ได้มันติดอก
อ๋อได้ค่ะ
บอกบอกว่าให้ตายหกสิบห้าเอาล้อหก
ชอบล้อสูง
<laughs> เอาหกสิบห้าเลยใช่ไหม
สิบห้ามาใส่
อันนี้ก็ดีแล้วค่ะคุณพ่อค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่ะ
ไป วัน ประชาชนกับ
นี่เลยค่ะอันนี้คุณแม่มาผูกขวัญรถใหม่แล้วอันนี้จะให้เห็นบรรยากาศสดๆนะคะ คุณพ่อสีนี่เห็นทางนิวฮอลแลนด์นี่ศึกษามาก่อนแล้วใช่ไหมคะที่ชอบ
ชอบแต่นานแล้วแต่เพาเดียวหนึ่งแต่
อืมตั้งแต่รถไถฟอร์ดใช่ไหม
ไอ้พวก ศูนย์ห้าห้า
อ๋อค่ะ
รุ่นห้าห้า
ค่ะ
แล้วก็มาหกสี่ศูนย์แล้วก็ชอบมาตลอด
อืม
แต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อ
ทีนี้ <laughs> อย่าอย่าอย่าพูดคำว่าไม่มีปัญญาซื้อ
แต่ว่ามีปัญญาอยู่แต่ว่าไม่กล้ากลัวมัน
<laughs> ค่ะ
ใจไม่ถึง
แล้วทีนี้เห็นเห็นทางอ้อยทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์นี้ตรงไหนคะคุณพ่อ
มันก็พอจะไหวพอ
ที่ อืม
บริษัทจะช่วยลูกค้าได้ก็เลย
ค่ะ
ไป
โทรหาเนาะพ่อโทรหาเนาะ
ถูกใจก็เลยไปโทรหาไป
ค่ะก็เลยเข้าไปคุยกัน
เออก็เลยเข้าไปคุยก็พอดีก็พี่อ้อยก็ให้มาก็
ค่ะ คลิกกันค่ะ
พอดี
ค่ะ
กับ
อันนี้นี่เอามาใช้งานตรงไหนคะ
ใช้ทำนา
ทำอะไรด้วย
อยู่ ทำนาทำไร่
ทำนาแล้วก็ไร่อะไรคะที่ทำ ปลูกมันปลูกอะไร ทำนาส่วนมากจะทำนาเนาะเป็นนา
ทำนาอย่างเดียว
ประมาณกี่ไร่ค่ะแถวตรงนี้ โอ้ เอาอยู่นะอย่าหาว่านะรถ สามจุดห้าศูนย์ นี่เอาอยู่นะร้อยกว่าไร่นี่ค่ะ สุดยอดเลยอะค่ะตรงนี้ อันนี้ก็ลูกค้ารับ อุปกรณ์สาม สามชิ้นนะคะก็จะมีใบมีดดันดินค่ะผ่านพวนปกจานค่ะแล้วก็โรตารี่นี่ค่ะโรตารี่ นั่นค่ะ <laughs> ค่ะ อ๋อนั่นแหละซื้อซะหนูซื้อแล้ว <laughs> ประทาย ประทายค่ะ ยังไม่พ้นเขตโคราชเลย
รีบรีบจัดรีบจัด
ว่าแต่
ร้อยสี่ร้อยสี่เราวิ่งมา
ค่ะ พอออกจากปั๊มพอ ค่ะ พอดีมาเล่าให้ลูกค้าฟังนะคะพี่อ้อยเกิดอุบัติเหตุค่ะรถคันนู้นรถปิกอัพค่ะชนท้ายไปชนท้ายอะไรไม่ชนชนท้ายแคมรี่
นิดเดียว แค่ป้ายมันเข้าไปนิดเดียวแหม
หนูน่ะ
แค่นี้เนี่ย
เข้าเกียร์ว่างแล้วมันติดไฟแดง
เออมันไหลชนเขา
แล้วทีนี้มันไหล มันนั่นเด็กมันก็ไปชนเขานิดเดียวค่ะ
สาม สาม
ไปชนเขานิดเดียวค่ะ
นิดเดียวเองของเราไม่เป็นอะไรเลยมีแต่ป้าย
นิดเดียว ค่ะไม่เป็นอะไรเลย
ป้ายเข้าไปหน่อยเดียว
แต่ ค่ะ <laughs> เล่าให้ฟังเนาะค่ะ นี่เลยค่ะไม่รีบนะคะเนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไอ้นี่ก่อนค่ะ
ไม่ไงบุญนี่ข้ามหมากเอ้า
นี่เลยค่ะได้เลิกงามยามดีค่ะนี่ก็จะเป็นเอ่อเครื่อง เอ่อบวงสรวงแม่ย่านางนะคะก็จะมีผลไม้มี ค่ะมีได้มี ค่ะ นี่เลยค่ะสิ่งที่เป็นมงคลเอามาไหว้นะคะเนาะค่ะ สิ่งที่เป็นมงคลโอ้ยดีใจค่ะนี่ติดดอกไม้ที่หน้ากระจังสงวนพงเลยค่ะโลโก้สงวนพงค่ะ สวยงามค่ะรถรุ่นนี้นะคะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ค่ะท่านใดที่สนใจอยาก ได้รถไถคุณภาพไว้ใช้งานนะคะ อยากได้เอารถไถให้พี่อ้อยไปจอดหน้าบ้านอย่างนี้นะคะค่ะ ก็โทรติดต่อหาพี่อ้อยเลยค่ะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หกนะคะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หกค่ะ ก็จะได้รถไถคุณภาพค่ะเงื่อนไขดีๆโดนๆค่ะ เสนอให้นะคะตัวนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อย ซีซีนะคะ ค่ะ เป็นรถสามสูบค่ะ ตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องเกียร์เรื่อง พี ที โอ ค่ะ พี ที โอ เขาจะมี เอ่อกาว speed แล้วก็ ค่ะ ก็พี่อ้อยขออนุญาต หยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเอกสารให้กับลูกค้านะคะทำพิธีส่งมอบค่ะเย่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามค่ะวันนี้โอ้ยกว่าจะเดินทางมาถึงค่ะ แต่ก็ดีใจปลื้มปริ่มค่ะ เห็นลูกค้ารอค่ะ ลูกค้ารอบอกให้พี่อ้อยมารีบมาทำพิธีค่ะ ยังไงขออนุญาตขอบพระคุณนะคะ ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานก็ติดต่อหาพี่อ้อยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หก นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เย้
คนละแรกออกมันหน้าแต่ชีวิต
ส่งมอบเสร็จแล้วนะคะ ขอให้ลูกค้าร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ นี่ค่ะ คุณพ่อศรี